สวัสดีครับทุกคนผม ARMNTP อีกแล้วเย้ก็ comeback สู่วงการรีวิวสู่วงการบิวตี้อีกรอบนึงนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับอาร์มเนี่ยไปเดินเซเว่นแล้วไปเจอตัวหนึ่งมาจะบอกเลยว่ามันน่าสนใจอีกแล้ว จากที่ทุกคนเห็นหลายคลิปของเราเรามักจะหยิบของแบรนด์แบรนด์นี้มารีวิวกันนะครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันดีจริงและเราก็ใช้จริงเราใช้ทุกอย่างของเขาตามที่เขามีเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับตัวที่อาร์มจะมาพูดเนี่ยก็คือตัวนี้เลยครับทุกคน Clear Nose Matte Serum Oil Free นะครับซึ่งมันเป็นอ่าเซรั่มแมทคุมมันนะครับรูขุมขนดูกระชับนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวหน้านะครับทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันซึมไวนะครับไม่อุดตันแล้วก็ทำให้รูขุมขนเนี่ยดูกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวหน้ามันแบบอาร์มมากเลยนะครับคือเอาจริงเราก็ไม่ได้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยขนาดนั้นเราก็เป็นผิวผสมเราก็จะมีความมันบริเวณ T-zone อะไรแบบนี้แต่เชื่อปะเจอตัวนี้ไปครบจบจบทุกปัญหาผิวมันของเราเลยเว้ยและที่สำคัญเนี่ยมันคุมมันใช่ไหมแต่ว่าเวลาทาเนี่ยมันแตกตัวเป็นน้ำเว้ยแล้วซึมอย่างรวดเร็วมากแล้วก็มันทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งคำเคลมของเขานะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มเนื้อ micro matte นะครับแตกตัวเป็นน้ำนะครับแล้วก็ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าระหว่างวันนะครับรูขุมขนดูกระชับซึมไวแล้วก็ทาแล้วเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเย็นสบายผิวนะครับด้วยสมุนไพรคลีโอเม่นะครับแล้วก็ยังทำให้ผิวเราเนี่ยดูเรียบเนียนอีกด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีสารสกัดอีก สิบสอง ชนิดนะครับทุกคนที่จะช่วยลดความหมองคล้ำบนใบหน้าเนี่ยทำให้ผิวเราเนี่ยแลดูกระจ่างใสนะครับริ้วรอยดูจางลงแล้วก็อีกตัวนี้เนี่ยมันเป็นสูตรเข้มข้นนะครับแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวนะครับก็คือคนผิวแพ้ง่ายหรือว่าคนผิวหน้าปกติอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับที่สำคัญเนี่ยไม่ได้ใช้ได้เฉพาะคนหน้ามันคนผิวผสมหรือว่าคนผิวแห้งเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนและตรงตามคอนเซ็ปต์ของ Clear Nose นะครับทุกๆ product ของเขาเนี่ยก็คือมันจะไม่อุดตันผิวนะครับบางเบาและที่สำคัญเนี่ยเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะครับคนเป็นสิวเนี่ยยิ่งใช้ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยทำให้สิวเราเนี่ยลดน้อยลงนะครับอ่ะหลังจากที่เราพูดกันไปแล้วนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเนื้อนะครับผมตัวนี้ทุกคนดูมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบเนื้อเนื้อประมาณนี้เลยเนื้อมันคล้ายๆกับ primer เลยทุกคนแล้วดู เห็นไหมทาปุ๊บมันแตกตัวเป็นน้ำ แล้วก็นี่ ซึมไปแล้วจ้า ซึมไปแล้วคือซึมเร็วมากนะคะและนี่ก็คือหน้าที่อาร์มได้ผ่านการใช้มานะครับทุกคนก็คือ เราเนี่ยได้ใช้มาทดลองมาเจ็ดวันนะครับผมก็ดูสภาพผิวหน้าตอนนี้นะซึ่งเราก็เก็บฟุตของแต่ละวันมาให้ดูด้วยแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรเยอะขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าผิวหน้าเราเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญรูขุมขนเนี่ยมันดูกระชับมากยิ่งขึ้นกว่าตอนแรกๆเลยนะครับทุกคนที่สำคัญตัวนี้นะครับทุกคนลงไปปุ๊บแตกตัวเป็นน้ำซึมลงผิวแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยเย็นสบายมากแล้วมันจะมีกลิ่นแบบหอมอ่อนๆด้วยนะครับหน้าแบบดูชุ่มชื้นขึ้นมาเลยนะฮะตอนนี้และที่สำคัญเนี่ย นี่ มันแบบซึม ซึมลงไปแล้ว ซึ่งสำหรับใครจะใช้นะครับตัวนี้นะฮะก็คือซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะครับ หรือว่าจะใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการก็ได้นะครับทุกคน ซึ่งอาจจะบอกเลยว่าถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นมาใช้นี่คือแบบ ฟินมากๆเลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราย้อนไปดูฟุตที่เราเก็บมาให้นะครับก็คือหนึ่งวันสามวันแล้วก็เจ็ดวันนะครับทุกคน ทุกคนครับก็วันนี้คือวันที่หนึ่งที่เราจะมาลองใช้ตัวอ่า Clear Nose Matte Serum Oil Free ตัวนี้นะครับ นี่เลย ซึมแล้วซึมแล้วทุกคนคือ ดีมากแล้วก็ทากันแดดต่อได้เลยแปดเดี๋ยวเราไปดูวันที่สามกันเลยดีกว่าครับ แดงซึ่งนี่ก็คือวันที่สามนะครับทุกคนที่เราจะมาลองใช้ตัว Clear Nose Matte Serum Oil Free ตัวนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวอ่ะพอซึ่งนี่จ้ะเราก็จะบีบไปเลย บนหน้าแบบนี้ แล้วก็ทา ซึ่งนะเอารู้สึกว่าหน้าเนี่ยดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นทุกคนดูดิเรารู้สึกว่าแบบมันมันจะ เออรูขุมขนเราดูกระชับจริงๆนะแล้วก็ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันวันที่เจ็ดกันเลยดีกว่าครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนนี่ก็คือ footage ที่แอมเก็บมาให้ทุกคนนะก็คือหนึ่งวันสามวันแล้วก็วันนี้คือวันที่เจ็ดนะครับก็ดูสภาพผิวนะตอนนี้คือมันแบบเรียบเนียนมากคือฉันชอบหน้าตอนนี้มากซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถใช้นะครับแล้วก็ทากันแดดแล้วก็แต่งหน้าได้เลยนะครับมันจะช่วยมีความรูขุมขนนิดนึงนะครับทำให้แบบเหมือน primer นะครับแล้วก็แต่งหน้าดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับในนี้คือประสบการณ์ตรงจากที่ฉันใช้มาจริงๆเลยจ้ะแม่อ่ะโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากไปตามอยากไปหาใช้ตามอาร์มเนี่ยหาซื้อได้ง่ายง่ายแสนง่ายแสนง่ายมากๆนะก็คือ เมื่อต้นคลิปอาร์มพูดว่าไงเดินเข้าไปในเซเว่นใช่เลยครับทุกคนเพียงเดินเข้าไปในเซเว่นใช่ไหมครับแล้วก็ไปหยิบตัวนี้มาเลยนะครับตัว Clear Nose Matte Serum Oil Free ตัวนี้นะครับทุกคนราคา
สี่สิบเก้าบาท
เท่านั้นนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทยเลยนะครับทุกคนจะบอกเลยว่าตัวนี้มันดีจริงมันเลิศมากๆนะครับคนที่ผิวมันอย่างฉันคนที่ผิวผสมอย่างฉันก็คือ love มากๆเลยแม่อ่าทุกคนลองไปหากันมาใช้นะครับอย่าหาว่าไม่เตือนนะไม่ใช้ มันดีจริงนะตัวนี้เดินเข้าไปหยิบไปหยิบเลยไปหยิบตัวนี้เลยเออ